ตอนนี้ใครที่มีงานประจำทำอยู่นะครับ ถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมวางแผนทางการเงินนะครับ โอเค มีค่าใช้จ่ายประจำวัน มีหนี้อะไรจัดสรรไงนะฮะ กักไว้ออมไว้ด้วยนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้นะฮะว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะครับ จะมีการ lay off คนออกจากงานมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ และถ้าเป็นไปได้เราขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เราอย่าเพิ่งสร้างหนี้ที่เป็นหนี้เงินก้อนนะครับ พวกเงินด่วน เพราะเวลาเราสมัครหรือกู้เงินด่วนนะครับ ถ้าเขาอนุมัติมาแล้วให้เราเป็นก้อนเนี่ยที่โอนให้เราเนี่ยมันจะเป็นหนี้เลยนะครับ ดอกเบี้ยมันจะเดินทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีหนี้ประเภทนี้แล้วกู้ไว้แล้วนะครับ แล้วมีสภาพคล่องนะครับ แนะนำให้รีบทยอยโปะนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยพวกนี้มันจะเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ ยิ่งคุณโปะต้นเร็วนะครับ ให้เงินต้นมันลดเร็วๆนะครับจำนวนดอกเบี้ยที่เราต้องเสียมันก็จะน้อยลงครับผม แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณมีสินเชื่อที่เขาอนุมัติแล้วเขาให้เป็นวงเงินคุณมาแบบหมุนเวียนนะครับ ถ้าคุณไม่เดือดร้อนไม่ฉุกเฉิน ไม่กดใช้คุณก็ไม่เสียดอกเบี้ยครับ แถมดอกเบี้ยเป็นแบบถูกกฎหมายแล้วก็ลดต้นลดดอก ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สิบเก้าจุดแปด ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รายได้ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนก็สามารถกู้ได้ ก็ถือว่าตอบโจทย์ที่หลายๆคนถามมาว่ารายได้หรือเงินเดือนเราน้อย สามารถสมัครตัวไหนได้บ้าง ตัวในวันนี้นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งตัวทางเลือกครับ แล้วก็จะดีไหมถ้าสามารถเลือกคืนได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะชำระขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ จ่ายมากดอกเบี้ยยิ่งลดเงินต้นยิ่งหมดไว หรือคุณจะโปะปิดวันไหนก็ได้ จ่ายหมดวันไหนก็ได้ เขาก็คิดดอกเบี้ยแค่ถึงวันที่เราปิดภาระนี่แหละครับ แล้วถ้าคุณฉุกเฉินอยากจะเบิกถอนมาใช้ ใช้น้อยกดน้อย หนึ่งร้อย บาทก็กดได้ สามารถกดเงินสดทันใจที่หลากหลายตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศได้ และสินเชื่อที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้สมัยนี้นะครับ คุณต้องหารายได้ช่องทางที่สองที่สาม สำรองไว้ด้วยนะครับ และประโยคที่เขาบอกว่าไม่มีหนี้ดีที่สุด อันนี้เห็นด้วยครับ จริงนะครับ มันก็ยังเป็นเรื่องจริงอยู่วันยังค่ำครับ แต่การมีสินเชื่อหมุนเวียนประเภทที่ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย ถืออยู่ในมือนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนทางการเงินได้นะครับ และสินเชื่อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือยี่ห้อนี้ Yume Plus เพียงคุณมีรายได้หรือเงินเดือน เจ็ดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ คุณก็สามารถสมัครตัวนี้ได้ แล้วก็มีอีกข้อที่ตอบโจทย์หลายๆคนคืออายุงาน หนึ่ง เดือน ก็สามารถสมัครตัวนี้ได้เช่นกัน ถ้าคุณรายได้ เจ็ดพัน บาท คุณสามารถสมัครเป็นบัตรกดเงินสด Yume Plus แบบธรรมดาได้ อัตราดอกเบี้ยเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณรายได้มากขึ้นกว่านั้นนะ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะ คุณสามารถสมัครเป็นบัตรกดเงินสด Yume Plus Premier ตัวนี้ได้ ซึ่งมันจะแตกต่างดอกเบี้ยจะถูกกว่าครับ อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมจะต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัทเขาด้วยนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้ต้นคลิปเราพูดไปแล้วนะครับ ฉะนั้นมาพูดเรื่องของคุณสมบัติผู้สมัครว่าปัจจุบันล่าสุดเนี่ยยังไงถึงจะสมัครได้กันดีกว่าครับ หนึ่งนะครับ คุณต้องสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบห้า ปี สองนะครับ คุณจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป สามนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านก็ได้ หรือว่าที่ทำงานก็ได้ที่ติดต่อได้สะดวก สี่นะครับ มีที่อยู่นะครับ หรือว่าที่ทำงานก็ได้นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ให้บริการของ Ume Plus เขา แล้วถัดมาถ้าจะสมัครใช้เอกสารอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ เตรียมบัตรประชาชนตัวจริงไว้ สองนะครับ ให้ใช้เอกสารรายได้ดังนี้นะครับ แต่เราต้องมาดูกันก่อนว่ารายได้หรือเงินเดือนคุณเนี่ยโอนผ่านธนาคารหรือไม่ได้โอนผ่านธนาคาร ถ้าเป็นแบบโอนผ่านธนาคารปกตินะครับ ใช้เอกสารดังนี้ครับ หนึ่ง สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ที่ออกให้ไม่เกินสองเดือน สองนะครับ ใช้ statement ย้อนหลัง สาม เดือนนะครับ ใน statement เนี่ยมันจะต้องมีบรรทัดที่เงินเดือนเข้าด้วยนะครับ จะใช้แค่สามเดือน ถ้าหากว่าคุณมีเอกสารรายได้ประกอบพวกสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน แต่ถ้าคุณไม่มีนะครับ เขาให้ใช้ statement ย้อนหลังหกเดือนเลยนะครับ หกเดือนนี้จะต้องมีบรรทัดที่เงินเดือนเข้าทุกเดือนนะครับผม ในกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องแนบคู่กับเอกสารรายได้ และในกรณีถัดมานะครับ อันนี้น่าสนใจที่หลายๆคนถามมาเลยนะว่าโอเคผมเป็นพนักงานประจำนะครับ แต่ว่าผมรับเงินสดเนี่ยมันสมัครตัวไหนได้บ้าง ตัวนี้ก็เข้าเกณฑ์เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณรับเงินเดือนโดยไม่ได้โอนผ่านธนาคารนะครับ คุณสมัคร Ume Plus นะ คุณต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนของบริษัทที่ออกให้ไม่เกินสองเดือนครับ แต่แบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการโทรเช็คที่บริษัทนะ ว่าเราเป็นลูกจ้างจริงหรือเปล่า เป็นพนักงานประจำของบริษัทเขาจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาอนุมัติของทางบริษัทเขานะครับ แล้วมาปิดท้ายกันที่วิธีการสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับ ของแท้นะครับ คุณสามารถสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์แท้ๆของ Ume Plus เขาได้นะครับ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีโปรโมชั่นมีอะไร แล้วก็มีรายละเอียดที่ผมว่าไปในคลิปนี้นะครับ และตอนสุดท้ายนะครับก็จะมีสมัครบัตรกดเงินสด Ume Plus ออนไลน์ได้นะครับ ก็จะมีให้ใส่ชื่อนามสกุลเลขที่บัตรวันเดือนปีเกิด จังหวัดที่ทำงานรหัสไปรษณีย์ก็คือที่อยู่ที่ทำงานนี่แหละ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กรอกรายได้ เลือกอาชีพนะครับ ลงชื่อบริษัทอะไรหน่วยงานอะไร แล้วก็ลงเวลาให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะติดต่อกลับเรานะครับ นัดรับส่งเอกสารอะไรก็ว่ากันไปกับแบบที่สองนะครับ เอาแบบที่มั่นใจเลยว่าเราไม่ได้ไปเจอของปลอมแน่นอนนะครับ ก็คือคุณก็เตรียมเอกสารที่ว่านี้นะครับ ซึ่งเอกสารผมดูแล้วมันไม่จุกจิกหรอก เสร็จแล้วก็วิ่งไปสมัครที่สาขา Ume Plus ส่วนมากก็จะอยู่ตามห้างต่างๆนี่เองนะครับ อย่างหลังนี้นะครับ ถ้าเอกสารครบนะครับ ก็จะรู้ผลอนุมัติไวหน่อย อย่าลืมนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ เกือบทุกคลิปในช่องเรานะครับ เราได้แปะลิงก์สมัครสินเชื่อถูกกฎหมายที่ช่องเราคัดกรองไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นของจริงของแท้แน่นอนนะครับ คุณสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ สมมุติว่านี่เป็นคลิปเราใช่ไหมครับ ดูคลิปเราอยู่นะครับ มันก็จะมีแคปชั่นใช่ไหมครับ ตรงแคปชั่นเนี่ยบรรทัดที่มียอดวิวนะครับ ตรงท้ายเนี่ยจะมีคำว่าเพิ่มเติม ลองกดคำว่าเพิ่มเติม นี่แหละครับ มันก็จะเด้งมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ครับเรียกว่าคำบรรยายใต้คลิป หรือว่า description นี่เองนะครับ บรรยายไว้นะครับ ก็กดดูที่เพิ่มเติมได้ ส่วนมากผมจะบรรยายคำบรรยายใต้คลิปเอาไว้นะครับ ขยายความแคปชั่นไว้อีกนะครับ แล้วก็จะแปะลิงก์สมัครสินเชื่อถูกกฎหมายที่ผมคัดกรองไว้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นของแท้แน่นอนนะครับ มีทั้งสำหรับพนักงานประจำแล้วก็อาชีพอิสระนะครับ ในคลิปต่างๆนะครับ ลองดูได้ครับ แล้วถ้าหากคุณมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อ หรือว่าไปเจอสินเชื่อที่ไหนมาแล้วไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของปลอมหรือมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ ก็แคปหน้าจอส่งมาสอบถามเราได้ที่ inbox ของเพจเราได้นะครับ เดี๋ยวเราตอบให้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์สำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ